เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับ ยุคนี้เป็นยุคทีวีดิจิตอลจริงๆครับ หลังจากที่มีการทดลองออกอากาศกันมาเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายนแล้ว หลายคนยังสงสัยอยู่นะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะดูทีวีดิจิตอลเนี่ย จะต้องดูยังไง ผ่านระบบไหน จะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมหรือเปล่า วันนี้นะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญมาบอกกันว่าจะดูทีวีดิจิตอลเนี่ยดูได้ยังไง รวมถึงวันนี้ก็มีอุปกรณ์มาแนะนำด้วยสำหรับคนที่ยังมีทีวีไม่รองรับหรือว่ายังไม่สามารถดูผ่านระบบเคเบิลได้ก็ตามนะครับ วันนี้เรามาพูดกันกับคุณแพทครับ สวัสดีครับคุณแพทครับ
สวัสดีครับ
ครับ หลายคนตื่นตัวแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ มีช่องดิจิทัลใหม่ออกมาหลาย
ครับ
ๆ ช่องเนี่ยก็อยากดู ทีนี้เนี่ยควรจะทราบพื้นฐานก่อนว่าเราจะดูทีวีดิจิทัลได้เนี่ยเราต้องมี
อืม ครับผม
คุณสมบัติยังไงบ้างในทีวีบ้านเรา
ก็คือ ถ้าดูถึงด้านเทคนิคนิดนึงก็คือการออกอากาศทีวีดิจิตอลเนี่ยจะออกอากาศผ่านระบบคือไอ้ที่เขาเรียกว่า
ครับ
DVB-T2
ครับ
ครับก็คือเป็นการถอดรหัสทีวีดิจิตอลที่แบบ
อืม
ส่งสัญญาณมาแล้วก็
ครับ
ตัวรับเนี่ยต้องมีการถอดรหัส DVB-T2 อันเนี้ย
อืม
ทีนี้การถอดรหัสมันทำได้หลายรูปแบบคือรูปแบบแรกก็คือตัวทีวีเนี่ย
ครับ ครับ
รองรับการถอดรหัสอยู่แล้วก็คือถ้าเป็นเราซื้อทีวีเครื่องใหม่
อืม ครับ
ตอนนี้ก็คือจะรองรับการชมทีวีดิจิตอลได้เลย
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเพิ่งซื้อมาตอนนี้ดูได้เลยนะครับ
ใช่ ครับผม อือฮึแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือการซื้อกล่องสัญญาณ
ครับ
แปลงทีวีดิจิตอลเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีหลายรายออกมาจำหน่ายในท้องตลาดกัน
ครับ ครับ
ครับผมก็คือแค่ต่อเสาก้างปลา
ครับ
หรือว่าเสารับสัญญาณโทรทัศน์ทั่วไปเนี่ยครับ
อืม ครับ
ต่อเข้ากับกล่องแล้วก็ต่อจากกล่องเข้าตัวทีวีก็ดูได้
อา ก็ดูได้เหมือนกัน นี่เป็นวิธีที่ 2 ครับ
อือฮึแล้วก็วิธีที่ 2ก็คือวิธีที่3ก็คือทางกสทชมีกำหนดไว้ว่าผู้ให้ไอ้พวกเคเบิลท้องถิ่นหรือว่าผู้ให้บริการเคเบิลเนี่ย
ครับ
ก็คือต้องเอาช่องทีวีดิจิตอลไปออกอากาศด้วยอือฮึก็คือเป็นวิธีที่3ที่เราจะได้รับชมอยู่แล้วก็คือถ้าบ้านใครติดกล่องเคเบิลก็ดูได้เลยครับผมแล้วก็รวมถึงตัวจานดาวเทียมด้วย
อืม ครับ อ๋อ ครับ อืม
อือฮึเพียงแต่ว่าในการรับชมของเคเบิลกับจานดาวเทียมเนี่ยอาจจะได้รับชมในคุณภาพภาพที่มันเป็น SD ก็คือเป็นช่องทั่วไปไม่ใช่ความละเอียดสูง
เป็นธรรมดา อ๋อครับ
อือฮึ
ก็โดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีทีวีที่เป็นรุ่นใหม่อยู่แล้วก็รับได้อยู่แล้ว
ครับผม ครับก็คือดูได้เลย ใช่
2 คือเราติดเคเบิลนะครับดูเคเบิลท้องถิ่น
อือฮึ
หรือว่าติดจานดาวเทียมก็ดูได้อยู่แล้ว
ครับผมจานดาวเทียม ก็คือมันมีกฎที่เรียกว่า
ครับ
must carry ครับผมก็คือมาออกอากาศ
ว่ามันจะต้องมี
ใช่เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ครบทั้ง48 ช่องอือฮึ
ครับ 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 แต่ถ้าสำรวจบ้านท่านผู้ชมเองแล้วเนี่ย
ครับผม
เห็นว่าตอนนี้ไม่ได้ติดเคเบิล ไม่มีดาวเทียม
ครับ ครับ
แถมทีวีที่ซื้อมานี่ก็ 15 ปีแล้วนะฮะคงดูไม่ได้แล้วนะฮะ
เก่าแล้วอือฮึก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็คือซื้อกล่องเพิ่มแต่ทีนี้ก็คือ
ครับ ครับนี่แหละก็คือสิ่งที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือถ้าใครไม่ได้อยากรีบดู
ครับ
ก็คืออาจจะรอทางกสทชออกไอ้ตัว voucher มาเพราะว่าจะให้แจกอยู่แล้วทุกครัวเรือนนะครับ
อืม ครับ เขาบอกว่าจะเป็นคูปองมาให้ไปแลกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเงินเล็กน้อยหรือว่า
อ๋อ
อันนั้นก็ต้องดูในอนาคตว่า
ครับ
คูปองที่กสทชออกมาเนี่ยจะให้ราคาเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าตัวกล่องก็จะมีหลายราคาแล้วก็แล้วแต่ความสามารถของกล่องด้วย
อ๋อ ครับ
อือฮึ
ก็ระดับราคาต่างกันก็ทำให้รับชมได้คุณภาพต่างกันเหมือนกัน
ครับ คุณภาพเท่ากันแต่ว่าอาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆที่เพิ่มมาในกล่องอาจจะมันจะมีกล่องอนาคตอาจจะเป็นกล่องที่แปลงให้ทีวีเป็นสมาร์ททีวีได้ด้วยก็คือเหมือนแบบกล่องที่รับอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูยูทูบดูอะไรได้ด้วยเล่นเน็ตได้
อืม อืม อ๋อ ครับ ครับ
อือฮึในอนาคตใช่
อาจจะเพิ่มอย่างอื่นเข้ามาตั้งเวลาเปิดปิด
ใช่อัดบันทึกอา
เซฟลงฮาร์ดดิสก์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประมาณนั้น
อ๋อครับเอาล่ะวันนี้เราก็มีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงสำหรับจะรับชมทีวีดิจิทัลมาให้ชมกัน
อือฮึ ใช่ ครับผมก็คือ
ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นรุ่นแรกๆที่ออกมาขายนะ
รุ่นแรกๆใช่ก็คือทางอันนี้ก็คือตัวsamart
ครับ
Strong นะครับ
ครับมาดูกันเลย
อันนี้ ก็คือตัวทางsamartเนี่ยเคลมว่าเป็นกล่องรับสัญญาณรุ่นแรกที่ได้รับการรองรับจากกสทช
ครับ
ก็คือมีสติกเกอร์มีอะไรรับรองเรียบร้อยครับผมก็
ครับ นี่แหละครับรูปร่างหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้
อืม ครับผม
samart รุ่น Strong
ครับผมโดยภายในกล่องที่ให้มานะครับก็จะมีตัวกล่องรับสัญญาณแล้วก็มีสาย
ครับ
HDMI
ครับ
1สายแล้วก็สาย AV ธรรมดา1 สายแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ครับผมก็คือใน
ครับ ก็ต้องเสียบไฟเลี้ยงไว้ตลอดเวลานะครับกล่องแค่นี้เอง
ใช่ ครับผม อือฮึ
ตัวนี้สำหรับแปลงสัญญาณโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบด้านหลัง
ครับผม ก็มีช่อง อะฮะถ้าเรา
ซึ่งถ้าเราต่อเองติดตั้งเองนี่สามารถไหม
มันก็ไม่ได้ยากมากมันไม่ได้ยากเลยครับก็คือเราเอาตัวสายสัญญาณอากาศ
ไม่ยากใช่ไหมฮะ ครับ
ก็คือถ้าเป็นเสาก้างปลาหรือว่าเสาอะไรที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็สามารถเอาเข้ามาเสียบตรงช่องนี้ได้เลยครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่อง
ครับ ครับ
AV สำหรับต่อออก
อืม
แล้วก็ในอันนี้เป็น HDMI
ครับหลายคนก็คงคุ้นนะถ้าทราบว่าจะติดระบบเสียงยังไงสีเหลืองสีแดงสีขาวสีดำเนี่ยนะฮะ
เป็น ใช่ ครับผม อือฮึแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นช่องเสียบไฟอะแดปเตอร์
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มมาพิเศษตรงที่มันสามารถใส่ USB ได้ ก็คือเราสามารถเอาexternal
อืม
hard disk หรือ flash drive มาเสียบนะครับแล้วก็เป็นความสามารถพิเศษของตัวนี้
ครับ ครับ อื
อือฮึ
อันนี้กล่องตัวกล่องรับสัญญาณเท่านั้นเองแล้วต้องมีอุปกรณ์เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่งด้วยก็คือเห็น
ครับผม ก็คือ ตัวเสารับสัญญาณ
ฮะตัวนี้นี่จำเป็นกรณีไหนครับ
กรณีที่สมมุติว่ากล่องไอ้ตัวเสารับสัญญาณเนี่ยตอนนี้จะมีอยู่2แบบก็คือเป็นแบบ
ครับ
Active กับแบบ Passive แบบ Passive ก็คือเสาสัญญาณแบบก้างปลาทั่วไปหรือว่าเสาที่แบบไม่มีไฟเลี้ยง
ครับ อืม ครับ
อันนั้นก็คือจะรับสัญญาณได้ทั่วได้แบบปกติแต่ว่าถ้าเป็นเสา
ครับ
Active อย่างตัวนี้
แบบนี้
ก็คือมันจะใช้ไฟจากตัวกล่องเนี่ยครับ
ครับ
ส่งไปเลี้ยงที่ตัวอันนี้
ตัวเสาสัญญาณ
ตัวเสาสัญญาณแล้วก็มันจะช่วยให้รับสัญญาณ
ครับ อื
ได้ดีขึ้นอือฮึ
ม แต่ถ้าเกิดที่บ้านเราดูทีวีมีเสาก้างปลาอยู่แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้
ก็คือถ้าดู 3579 ตอนนี้ได้ปกติก็คือสามารถเอาเสาก้างปลานั้นนะต่อเข้ากับตัวไอ้นี่ได้เลย
ฮะ นี้ได้เลย
ครับผม
ก็รับชมได้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพจะดีกว่า
ก็เป็นคุณภาพที่ดีกว่าแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ
อืม
หลังๆอาจจะไม่ได้ใช้เสาก้างปลาแล้วอือฮึ
ไม่มีเสา อ๋อครับอย่างนี้นี่เองแสดงว่า
หรือไม่ก็อยู่ในคอนโดหรืออยู่ในอะไรก็สามารถซื้อตัวนี้ไปติดตั้งได้
ครับ ครับแสดงว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเราจำเป็นจะต้องซื้อในกรณีที่ไม่มีเสาสัญญาณเสาก้างปลาก็ซื้อตัวนี้เพิ่มนะครับแต่ว่าจริงๆในชุดมันก็ซื้อแค่ตัวนี้ก็พอ
นะครับ อือฮึ ใช่ ครับผม อือฮึ ก็คือมีแค่ ใช่ตัวกล่องอย่างเดียวครับผม
ครับเดี๋ยวทีนี้เรามาลองดูคุณสมบัติดีกว่าว่า
อือฮึ
เจ้าตัวแปลงสัญญาณเนี่ยทีวีดิจิตอลมันจะทำอะไรได้บ้างก่อนอื่นเราก็ต้องติดตั้งเครื่องก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้คุณแพทกับผมเดี๋ยวไปช่วยกันต่อเครื่องสัญญาณจากโทรทัศน์
ครับ อือฮึต้องติดตั้งก่อนใช่ ครับผม ได้ครับผมก็คือการต่อก็ง่ายๆครับเอาสาย
ครับ
HDMI
ครับ
เนี่ยนะครับเสียบเข้าไป หลังกล่องแล้วก็ตัวอันนี้เป็นสายเสาสัญญาณนะครับ
ครับ
เสียบเข้าไป แล้วก็
ต่อไฟอะแดปเตอร์
ต่อไฟแค่นี้แหละครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะเรียบร้อย
อันนี้ก็จะมีไฟขึ้นที่ตัวกล่องนะคะ
ครับ ไฟเป็นสีเขียวแล้วนะครับตอนนี้ต้องกดเปิดต้องกดอะไรอีกไหมฮะ
ไฟสีเขียว ไม่ต้องครับก็คือมันจะมีอยู่2โหมดก็คือโหมด
ครับ
สีแดงคือ standby
นี่ตอนนี้หน้าจอเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
นะครับ อืม
ในตัวของทีวีเองเราก็ต้องปรับโหมดด้วยใช่ไหมฮะให้รับชมทีวี
ปรับก็คือปรับให้เป็น HDMI หรือว่าถ้าเราต่อ
อ๋อ
AV ก็ต่อเป็นสาย AV ปกติได้เลยครับผม
ครับ นี่คือสัญญาณภาพมาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะ
แล้วก็ข้อดีของทีวีดิจิตอลคือมันจะมีแค่ดูได้แบบชัดไปเลยกับดูไม่ได้ก็คือถ้าสัญญาณอ่อนหรืออะไรก็คือจะดูไม่ได้เลย
ครับ ก็คือจอจะดำไปเลยนะไม่เห็นสัญญาณเลยอันนี้แสดงว่าสัญญาณมีแล้วก็ดูได้คมชัด
ใช่ ครับผม แล้วใช่ หน้าจอก็จะมีอยู่ข้างล่าง
ครับว่าคุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์ความแรงนะฮะเมื่อกี้ขึ้น96เลย
อือฮึความแรง ครับผม
นี่คุณภาพนะครับ
ใช่ก็คืออันนี้เราเปิดเป็น Active อยู่
ครับ
ก็คือเสามันก็จะมีไฟขึ้นที่ตัว
ครับ
เสารับสัญญาณด้วย
เห็นท่านผู้ชมไปดูด้านขวาของจอทีวีนะครับ
นะครับ ครับผม
จะเห็น
ไฟติดอยู่
อุปกรณ์ที่เป็นเสาสัญญาณเพิ่มเติม
ครับ
ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้รุ่น D1A
ครับผมอือฮึ
นะครับก็เป็น Active Indoor Digital TV
ใช่ก็คือ
Antenna
ไอตัวไฟ
เป็นเสาอากาศ
Active Passive อันนี้เราสามารถเลือกปิดได้ก็คือเข้าไปที่เมนูเนี่ยถ้าเรากดปิด
ครับ ครับ ตอนนี้ปิดแล้ว
นะครับ ไฟก็จะดับไป
ครับ
แล้วก็ถ้ามาดูก็คือสัญญาณมันใช่สัญญาณมันก็จะอ่อนลงเหลือแค่ 75%
ตอนนี้ก็คือจะใช้คุณภาพจะลดลง นี่เรียกว่าดูไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่
ภาพก็ค้างไปแล้วก็จอดำไปในที่สุด
ใช่เพราะว่าอันนี้เราอัดอยู่ในอาคารก็คือ
ครับ
สัญญาณมันอาจจะค่อนข้าง drop นิดนึงถ้าเราไม่ได้เปิด Active ไว้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิดตรงไฟเลี้ยงเสาอากาศนะครับตอนนี้เปิดเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้ว
เปิด ใช่ ครับผมเนี่ยอันนี้ก็คือกลับมา
ภาพมาแล้วนะฮะ
ชัดเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือ เราสามารถเลือกดูได้
ครับอันนี้เป็นเมนูหลักใช่ไหมครับที่เราจะเข้าไปเลือกช่องที่เป็นทีวีดิจิตอลตอนนี้
เป็นเมนูรายการใช่ แต่ก็คืออย่างตอนที่เราบันทึกเทปเนี่ยเป็นการทดลองออกอากาศอยู่
ครับ
ตัวเลขช่องตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ
คือมันยังมาไม่ครบ
ใช่แล้วก็
บางช่องที่พร้อมเนี่ยเขาก็ทดลองออกอากาศกันก่อนนะครับ
ครับผมก็คืออย่างที่เห็นตอนนี้ list เราอาจจะเห็นแบบแบ่งเป็นหลักๆก็คือ
ครับ ครับ
ไอตัวข้างหลังที่เขียนว่า Mark TV 5 อย่างเงี้ยครับก็คืออันนี้ออกอากาศผ่านเสาอากาศของทางททบ5
อ๋อ
แล้วก็จะมี Mark ของ MCOT
ครับ
เนี่ยครับที่มันเขียน on MCOT
ดูขวาสุดเลยนะฮะดูหลังสุด
ใช่ อันนี้ก็คือทางอสมท
อันนี้ของอสมท
ครับผม
ที่เป็น MCOT เขียนด้านหลังนะ
มันก็เดี๋ ยวก็จะมีของช่องไทย PBS อีกอะไรอย่างนี้อือหือ
อ๋ออันนี้ก็เป็นช่องแยกย่อยต่างๆที่มีตัวเลขกำกับขึ้นมานะครับ
ใช่ มีตัวเลข ครับผมอันนี้เราก็สามารถเลือกดูได้แล้ว นี่นะครับ ก็จะอันนี้ก็เป็นช่อง
ก็คือ
HD ความละ
อุปกรณ์ต่อพ่วงนี้ใช้รับชมเฉพาะทีวีดิจิทัลเท่านั้น
อือฮึ
ถ้าจะดูช่องธรรมดาก็ต้องกลับไป
ครับผม ก็
โหมดของทีวีเป็นธรรมดาเหมือนเดิม
คือตั วช่องธรรมดาเนี่ยมันจะมีด้วยการที่กำหนดให้กล่องเนี่ยมันสามารถรับช่องธรรมดาได้อยู่แล้วเดี๋ยวก็อนาคตเราก็จะเห็นช่อง
ครับ ครับ
3579 เนี่ยมาอยู่บนกล่องทีวีดิจิตอลด้วยใช่
อืม มาแทรกอยู่ในนี้เหมือนกันครับ แต่ว่าเบื้องต้นในอนาคตเนี่ยตอนนี้ยังเป็นช่องเฉพาะทีวีดิจิทัลอยู่นะครับ
ครับผม ใช่ก็คือเรากำลังทดลองออกอากาศกันอยู่ตอนนี้
ครับ
ครับ แล้วก็นอกจากฟีเจอร์ในการดูทีวีดิจิตอลแล้วตัวกล่องเนี่ยมันยังมีฟังก์ชันต่างๆอย่าง
อ่า ครับ
อันนี้ก็คืออันนี้เราเป็นการจัดเรียงช่องด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีตั้งเวลา
ครับ ครับ
อันนี้เราสามารถตั้งเวลาปิดได้ตั้งเวลาเปิดล่วงหืน้าได้
อ ม
นะครับแล้วก็มี ตั้งสัดส่วน
ครับ
ทีวีนะครับ
ครับ
ก็
ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆของทีวี
ใช่เปลี่ยนภาษาได้มีอันนี้รองรับภาษาไทยภาษาลาวพม่าด้วยเพราะสามารถ
ครับ โอ้โฮครับ
ทำเตรียมไว้เผื่อ
คือเพื่อนบ้านก็รับชมทีวีดิจิทัลไทยได้ด้วยเลยนะครับ
ใช่ ใช่ถ้าสัญญาณมันไปถึงนะครับแล้วก็
ครับ
อันนี้ก็คือมันจะมี ฟังก์ชันอื่นๆมาให้ใช้งานกันอย่างดูอันนี้ดูปฏิทินได้
ครับ โอ้โฮ มีปฏิทินให้ดูด้วย
ครับผมแล้วก็มี
ครับ
เครื่องคิดเลข
โอ้โฮ
มีเกมให้เลือกเล่นด้วยนี่นะครับอย่าง
อา ครับ
Tetris มีป๊อก
มันฉลาดขนาดที่เราสามารถตั้งเตือนบอกรายการได้ไหมครับคุณแพท
เนี่ย ก็คือตอน ในอนาคตถ้าสมมุติว่าตัวระบบมันวางกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันสามารถดูรายการล่วงหน้าได้
อา อืม
นะครับ มันจะมีโหมดที่ไว้ดูว่ารายการ ผังรายการล่วงหน้าเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ตอนนี้มันยังทดลองอยู่ก็คืออาจจะไม่มีผังรายการมาก็คือถ้าใครเคยใช้
อ๋อ
True อยู่ก็
ครับ
เราจะเห็นว่ามันจะมีผังตารางใช่
มี list รายการบอกล่วงหน้า ซึ่งเราก็สามารถตั้งเตือนได้นะครับ
ครับผม อือฮึ
เดี๋ยวคงจะมีต่อไปในอนาคต
แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งคือตัวนี้มันรองรับ USB เนี่ยนะครับ
ครับ
เราสามารถเข้าไปเลือก เล่นมัลติมีเดียใน USB ได้นะครับตัว
ที่เราเสียบเพิ่มเข้าไปเนี่ยนะครับเป็นเพลง
ใช่ ก็คือ
เป็นหนัง
ครับผม
เป็นโชว์รูปภาพก็ได้ หรือว่าเป็นบันทึก
ใช่
document ต่างๆ ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้คุณแพทลองเสียบอุปกรณ์ลงไปดูนะครับ
เสียบ ครับผม
เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ
ครับผม
ก็จะเลือกจากโฟลเดอร์เลย
เนี่ย แล้วก็เราสามารถเล่นไฟล์ได้ทั้ง
ครับ
AVI
อืม
MKV ได้แล้วก็เลือก
อืม
การถอดรหัสซับได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือภาพที่ได้ก็คือจะเป็น
นี่ก็จะ
High Def อยู่แล้ว นะครับ
มีความละเอียดสูงเลย
ก็เห็นอาจจะเห็นซับข้างล่างด้วย
ครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็นอกจากเล่นหนังเล่นเพลงอันนี้ก็ สามารถเล่นเพลงได้
ก็เข้าไปเลือกในโฟลเดอร์นะฮะ
ใช่ถ้าเรา
ของแฟลชไดรฟ์ของเรา สมมุติเพลงหนึ่ง อา
ก็คือเหมือนใช้ตัวกล่องเนี่ยเป็นเครื่องเล่นมัลติมีเดียไปเลย
ครับ อืม อื
นะครับ
มครับ
อืม
นี่ว่าทำประโยชน์ได้หลากหลายเหมือนกันนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะเปลี่ยนช่องดูช่องทีวีดิจิทัลแค่นั้นนะครับ
ประมาณนั้น ใช่ ครับผมอือฮึ
ยังมีอุปกรณ์อื่นให้เล่นให้ดูปฏิทินให้มีเครื่องคิดเลขมีเกมให้เราคลายเครียดด้วยรวมถึงถ้าเราอยากจะดูหนังหรือว่าฟังเพลงอื่นๆก็สามารถจะเสียบแฟลชไดรฟ์เพิ่มไปได้เหมือนกัน
มีใช่ ครับ เสียบสายได้ ใช่
อืมนี่เบื้องต้นก็คือ มีวางจำหน่ายใช่ไหมครับซึ่งเราสามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายไหมเอ่ย
มีวางจำหน่ายแล้วครับผม ตอนนี้ก็ตามร้านค้าพวกAV ใหญ่ๆ
ครับ
อย่าง Power Buy อย่างอะไรเงี้ยมีหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตามร้านขายโทรทัศน์
อ๋อ ครับ อืม
ก็เริ่มมีแล้วครับผม
อืมครับก็หลายคนก็คงจะต้อง อยากจะ ลองชมแล้วล่ะมันมีช่องใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหลากหลายช่องขนาดนี้แล้วก็
อือฮึ ครับ
อยากจะรู้ว่าทีวีดิจิทัลเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ถ้ายังไม่มีทีวีรุ่นใหม่แล้วก็ยังไม่เป็นสมาชิกของเคเบิลทีวีหรือว่ายังไม่ได้ติดตั้งดาวเทียมเนี่ยนะครับ
ครับผม อืม เคเบิลครับผม อือฮึ
ก็สามารถซื้ออุปกรณ์เหล่านี้ได้นะ
เหล่านี้ได้ใช่
ทีนี้ราคาล่ะว่าเราจะสามารถเอื้อมถึงได้หรือเปล่าอา
มาถึงราคา ก็คือ อย่างตัว samart Strong ตัวนี้ราคาเปิดตัวมันจะอยู่ที่1,155
ครับ
บาท
โอ
ก็คือ้จะค่อนข้างสูงนิดหนึ่งแต่ว่าถ้าอนาคต
ครับ ครับๆ
อาจจะมีรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้ออกมาแต่ว่าก็จะตัดฟังก์ชันพิเศษออกไปก็เป็นได้นะครับอือฮึ
ครับ อืมครับ ครับตัวนี้ก็ถือว่าฟังก์ชันเนี่ยใช้ได้เลย
จะอยู่ที่พันต้นๆนะครับ
ครับ 1,150 บาท
55 บาท ครับ
55บาทนะก็นี้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องมี
อะฮะ ครับผม
ส่วนท่านที่ยังไม่มีแผงก้างปลาไม่มีเสาอยู่ในสัญญาณหรือว่าอยู่ในคอนโดนะ
ไม่มีเสากั้งปลาอืม อือฮึ ครับผม
ซื้อตัวนี้เพิ่มตัวนี้ขายเท่าไรครับ
ตัวนี้ก็อยู่ที่590บาท
590บาท
ครับผม
นะครับต้องซื้อเป็นชุดเดียวกันเลยใช่ไหมครับแล้วใช้เสาสัญญาณของค่ายอื่นได้ไหม
ก็ ใช่ ได้ๆๆก็คือมันไม่จำกัดอยู่แล้วว่า
อืม ครับ
เราจะใช้เสาสัญญาณของอะไรเพียงแต่ว่าก็แค่ให้มันรับสัญญาณได้
ครับ อืม
มากกว่าอือฮึ
ครับแต่อุปกรณ์นี้ก็สร้างมาแล้วรองรับนะครับ 2อย่าง
ครับผมก็คือก็ลองดูอาจจะเห็นตัว 2อันนี้จับคู่กันขายอยู่แล้วก็อาจจะมีราคาพิเศษ
ครับ อืม ครับ
ด้วยนะครับอือฮึ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีหลายเจ้าแล้วหรือยังเอ่ยที่เข้ามาในตลาด
ใช่ ตอนนี้เริ่มมีประมาณ4-5เจ้าแล้วที่เริ่มทำตลาดอย่างตัวอสมทก็มีทำกล่องของตัวเอง
อืม ครับ อ๋อครับ
อันนั้นก็จะมีชูจุดเด่นอย่างการ
ครับ
บันทึก รายตัวรายการลงฮาร์ดดิสก์ได้ด้วยอือฮึ
อืมครับก็ลอง
ไว้เดี๋ยวอนาคตจะเอามาให้
ครับ
ชมกันครับผม
ครับก็ลองเลือกดูว่าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ สนใจนะในกล่องแบบไหนแล้วก็
อือฮึ ครับ
ลองดูว่าท่านผู้ชมจะมีความจำเป็นจะต้องใช้ฟังก์ชันอะไรจากกล่องมากหรือเปล่านะอาจจะมีกล่องแบบพื้นฐาน
ใช่ ครับผม
ที่แค่รับชมสัญญาณแล้วก็เปลี่ยนช่องสัญญาณดิจิทัลได้เท่านั้นก็น่าจะเป็นพื้นฐานหลักที่จำเป็นนะแล้วก็เพียงพอแล้วเหมือนกันนะแต่ว่ากล่องที่เรานำมารีวิวให้ดูในวันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความสามารถค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็สามารถที่จะทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
อือฮึ ครับ ครับผม ใช่ อือฮึ เยอะครับผม ครับ
ก็ถ้าสนใจจริงๆก็ร้านไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่า
ใช่
ร้านน่าจะไปถามร้านทีวีใกล้ๆบ้านก็น่าจะมีเหมือนกัน
อือฮึก็ ถ้าอนาคตมีหลายๆหลายๆแบรนด์เริ่มขายก็อาจจะมีขายในเซเว่นก็ได้
อืม ครับ อาครับลองสำรวจดูนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยก้าวทันกับยุคทีวีดิจิทัลแล้วหรือยังนะครับวันนี้ขอบคุณคุณแพทที่มาให้ข้อมูลกับเรามากแล้วก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยคงจะก้าวทันโลกแล้วก็ดูทีวีได้เพิ่มขึ้นหลายๆช่องด้วยขอบคุณคุณแพทนะครับสวัสดีครับ
เนาะอือฮึ ครับผม ครับ
และในช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับเราจะมาจับสลากหาผู้โชคดีที่จะได้รับกระเป๋าอเนกประสงค์จากค่าย DTAC ที่เราให้ร่วมสนุกกันไปในสัปดาห์ก่อนนะครับโดยผู้โชคดีที่มากดไลค์ในรูปของผมอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วครับผมจะเลือกสุ่มขึ้นมา1รายชื่อเท่านั้นที่จะเป็นผู้โชคดี และผู้โชคดีผู้นั้นก็คือ ใบนี้ครับ ขออนุญาตอ่านชื่อนะครับ คุณไอออน UDZ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบบนี้หรือเปล่านะครับ และสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีของรางวัลมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับมีกระติกน้ำสวยๆจากค่าย Intel ท่านผู้ชมที่อยากได้กระติกน้ำนะครับก็สามารถมาร่วมสนุกกับเราได้โดยการเข้าไปใน Facebook ที่เป็นแฟนเพจของเราคือ facebook.com/astv.digital2go และไปกดไลค์ที่รูปผมถ่ายคู่กับกระติกน้ำใบนี้นะครับท่านก็อาจจะเป็นผู้หนึ่งที่โชคดีและได้รับกระติกน้ำจาก Intel สวยใบนี้ไปครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ